สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีสิงห์และคณะสิงห์สามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยครับขอบคุณครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวดวงใหญ่ ซึ่งจะเป็นดาวรายปีขึ้นไปนะครับ ได้แก่ดาวพฤหัสดาวราหูดาวเสาร์และดาวมฤตยู ส่งผลกระทบอย่างไรกับตัวเราซึ่งวันที่7เดือน7นะครับคือดาวมฤตยูย้ายเนาะจะทำให้ดาวทุกอย่างนั้นนิ่งอยู่กับที่คือพูดง่ายว่ามีการเปลี่ยนแปลง อีกครั้งหนึ่งคือปีหน้านะครับเรามาดูกันเลยว่าส่งผลอย่างไรกับคนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์บ้างจุดกำเนิดของเรานะครับตนุสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับราศีสิงห์เนาะ ทีนี้ เรามาทำความเข้าใจว่า แต่ละดาวเนี่ยใช้เวลากี่ปีต่อหนึ่งราศีนะครับเป็นรายปีขึ้นไปเนาะเริ่มต้นกันที่ดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งเป็นดาวดวงแรกซึ่งจะโคจร1ปีต่อ1ราศีพูดง่ายว่าเปลี่ยนตามปีนักษัตริย์นะครับก็คือพูดง่ายว่า สมมติว่าปีนี้ปีขานปีหน้าปีเถาะอย่างเงี้ยนะครับก็คือการเปลี่ยนปีเนาะทีนี้ดาวราหูนะครับอย่าจำสับสนนะดาวราหูใช้เวลาปีครึ่งส่วนดาวเสาร์ใช้เวลา2ปีครึ่งนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับเป็นเพื่อนเกิดต่อไปดาวมฤตยู จะย้ายวันที่7กรกฎาคมนี้นะครับ ยาวนานไปเลย7ปีนะครับนานจนเราอาจจะลืมไปเลยก็ได้นะครับแต่อาจจะไม่ลืมก็ได้เพราะเนื่องจากว่ามันอาจจะสร้างอะไรบางอย่างทำให้เรานะต้องจดจำไปนาน ทีนี้ วันนี้วันที่3นะครับดาว มฤตยูยังไม่ย้ายอีกประมาณ 4-5 วันนะครับก็จะย้ายแล้วก็มาเตือนกันไว้ก่อนเนาะแล้วก็มาอธิบายให้ฟังเราจะได้แก้ไขทันนั่นเอง ทีนี้ เรามาดูว่าดาวต่างๆ4ดวงเนี่ยดาวดวงใหญ่เนี่ย จะ สถิตในราศีใดแล้วก็ส่งผลอย่างไรกับคนราศีสิงห์บ้าง เริ่มต้นกันที่ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวดวงเดียวที่มีการขยับแต่ไม่มีการย้ายนะครับคือพูดง่ายว่าดาวเสาร์เนี่ยโคจรถอยหลังนั่นเองนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนตุลาคมกินระยะเวลาประมาณ4เดือนจากนี้ไปนะครับก็ ระวังให้ดีในเรื่องลักษณะของคำว่า ดาวเสาร์คือความยืดเยื้อวงเล็บยาวนานนะครับและอยู่ในเรือนอริด้วยดังนั้นเนี่ยจะทำให้ คือพูดง่ายดาวเสาร์สถิตในราศีมังกรอยู่ในเรือนของตัวเองได้ตำแหน่ง เกษตรมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงมีความ เป็นปึกแผ่นของดาวเสาร์เพราะอยู่ในเรือนธาตุดินต้นธาตุหมายถึงความมั่นคงเหมือนดาวเสาร์เลยนะครับทีนี้ ดาวเสาร์เป็นเกษตรมีทั้งข้อดีและข้อเสียในเรือนอริใช่ไหมครับหมายความว่าอะไรหมายความว่า คือดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ประธานแห่งบาปประเคราะห์ทุกคนรู้จักอยู่แล้วต่อให้ได้ดีแค่ไหนต่อให้ไม่ตกภพอริก็ตามก็จะได้ดีไม่ 100% ดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่า เหนื่อยหนักแบกภาระนะครับดังนั้นเนี่ย คนเราทุกคนเนี่ยมีดาวเสาร์กันทุกดวงแล้วอยู่มาแล้วปีครึ่ง สังเกตดูว่าปีครึ่งที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไรบ้างถ้าเผื่อคุณไม่หนักมันก็อาจจะไม่หนักก็ได้ สำหรับบางคนนะครับคือคุณต้องเข้าใจก่อนนะคุณอย่าเพิ่งแบบตื่นตูมโวยวายไป เพราะว่าการย้ายของดาวแต่ละดวงเนี่ย บางทีตัวผมเองเนี่ย ก็ไม่ ได้รับโทษอะไรหรือไม่ได้รู้สึกอะไร ที่แย่ไปมากเลยก็มีนะครับ อย่าลืมว่า แม้กระทั่งดาวเรากังวลนะครับว่าแบบดาวอยู่ตรงนี้มันจะส่งผลร้ายแต่พอจริงๆมันไม่ได้ผลร้ายเท่าที่ควรเลยครับ มันเหมือนกับ มันไม่ดียังไงมันก็ยังไม่ดีอย่างนั้นอ่ะแต่มันก็ไม่ได้ทำให้แย่ลงกว่าเดิมนะ ก็เคยแล้วดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งวิตกครับเรา เอาปัจจุบันเข้าว่าวันนี้ไม่ทุกข์เราก็อย่าเพิ่งทุกข์เข้าใจไหมครับเพราะเป็นการหาเหาใส่หัวนะครับคือแบบเอ้ามันไม่ทุกข์ก็ไปทุกข์กับดวงดาวของมันเดินของมันอย่างเงี้ยครับถูกไหมเหมือนกับแบบ มีนักเลงมาเฟียครับเดินผ่านเราไปแต่เขาไม่ได้สนใจเราเลยนะแต่เราก็กลัวเองอ่ะเราก็กังวลว่าเขาจะมาทำอะไรเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับมันมีความรู้สึกแบบนั้นดังนั้นเนี่ยคุณอย่าเพิ่งไปตกกระตากว่าแบบมันไก่ตื่นตูมอะครับมันไก่ที่มันชอบร้องอะ กระตากกระตากเนี่ยนะครับแบบ ไม่ได้ทำอะไรให้เราเลยไม่มีผลอะไรแต่เราก็ทุกข์ก็ร้อนไปกับมันละกับดวงดาวแค่ย้ายทำไมอะครับเหยียดดาวมันไม่ได้ทำอะไรเราได้นะครับ จำไว้ว่าดาวไม่ได้ทำอะไรเราได้แต่เราต่างหากล่ะที่เป็นคนทำตัวเอง จำไว้เลยว่า ตัว ให้คุณจำนี้นะครับว่า มีหินก้อนหนึ่ง เอาหินที่มันแหลมคมนะครับอย่าเอาหินที่มันเป็นมนๆนะแล้วคุณจับขึ้นมา แล้วคุณก็เวลาคุณโกรธคุณลองกำมันไว้แน่นๆ คุณจะรู้ว่ามันเจ็บเจ็บมาก แต่พอเวลาคุณคือยิ่งโกรธยิ่งเกลียดยิ่งแค้นยิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งกำ แล้วคุณจะรู้เลยว่านั่นแหละ มันเจ็บมันปวดมันอย่างเงี้ยแหละคือความทรมาน ของที่เรารู้สึกแต่พอเราลองปล่อยดูสิครับถ้าเราเจ็บปุ๊บเราก็โยนมันทิ้ง เราก็จะเหมือนกับว่ามันไม่เจ็บละ มันอาจจะเจ็บที่แผลที่เราเคยเจ็บกำไว้ก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่า คือมันมีเพลงเพลงหนึ่งสอนได้ดีมากอยากจะบอกแชร์ให้คุณได้ฟังไว้ว่า ไม่มีใครจะทำร้ายเราหรือเธอนะครับนอกจากตัวเราหรือตัวเธอเนี่ยทำตัวของเธอเองนะครับมันหมายความว่า เราหยิบก้อนหินขึ้นมาเรากำมันเจ็บแต่เมื่อมันเจ็บเราจะกำมันทำไมเราก็ปล่อยทิ้งมันไปสิ ก็เหมือนกับความทุกข์นะครับที่เราจะกำมันไว้ทำไมในเมื่อรู้ว่ามันทุกข์แต่เรายังไม่ตาย เรายังหายใจอยู่เรายังกินได้ยังไม่ป่วย ยังนู่นนี่นั่นก็ทิ้งมันไปครับไม่ต้องสนใจมันจริงอยู่ว่ามันยากแต่เราก็พยายามต้องทิ้ง ให้ได้ถ้าไม่งั้นเราก็จะทุกข์พอทุกข์เสร็จปุ๊บเครียดเครียดเสร็จแล้วเป็นไงป่วยนะครับ จักระของร่างกายเราจะทำงาน ปิดกั้นแล้วจะทำให้รู้ไหมว่าจักระของเราเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยจะทำให้เกิดการป่วยได้ จักระเป็นผลดีคือการลำเลียงพลังงานเขาเรียกว่าพลังงานปราณชีของมนุษย์เราที่ทำให้เรานั้นสามารถดำรงอยู่ได้ถ้าไม่มี จักระทั้ง7เนี่ยเราก็จะหายใจแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรความสมดุลออร่าหรือ ต่างๆถ้าออร่าไม่มีก็จบครับชีวิตมอดมวยมรณานะครับแล้วมันก็จะทำให้เราป่วยด้วยออร่าก็จะเปลี่ยนสีแล้วแต่ว่ามันจะบกพร่องสีไหนนะครับเนี่ยเดี๋ยว ว่างๆหรือกำลังเรียนรู้อยู่เดี๋ยวเอามา ให้ดูฟังในคราวหน้านะว่ามันจะแก้ไขปรับปรุงได้ไงเพราะบางคนเนี่ย ยึดติดมันปล่อยวางไม่เป็นแต่เราจะมีตัวที่เครื่องช่วยให้เราอ่ะไม่จำเป็นต้อง คือในเมื่อหัวสมองเราอ่ะไม่สามารถ คือเข้าใจไหมว่าคนบางคนมันยึดติดอ่ะ ผมรู้เพราะผมก็เคยเป็น คือการเวลาเราทุกข์อะครับทุกคนจะยึดติดแต่แค่ว่าเราจะมีสติตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะรู้ทันสติเมื่อไหร่ว่ามันไม่ดีนะ ห้ามรีบแก้อะไรแบบนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยคล้ายๆกับพวกหินเครื่องรางที่พวกคุณใส่นี่แหละแต่หินนั้นนะเราต้องดูก่อนว่ามันถูกกับเราไหมมันถูกกับ อวัยวะ ที่สึกหรอหรือเปล่าคือพูดง่ายว่ามันต้องแมทกันไม่ใช่ว่าป่วยโรคนึงเอาหินอีกประเภทนึงมาใส่แล้วมันจะหายมันไม่ใช่มันมีอะไรหลายอย่างที่บำบัดได้เนาะแล้วก็พวกแบบน้ำมันหอมระเหยอะไรเงี้ยให้เราบำบัด ผ่อนคลายจิตใจโดยที่เรา คือมันจะทำให้เราร่างกายอัตโนมัติไปเองโดยที่แบบ เหมือนกับคนโบราณนะครับเอาทำนี้แหละ ไม่ต้องสนใจว่าวิธีการมันคืออะไร ไปทำแบบนี้สุดท้ายผลออกมาคือดีคือได้นั่นแหละครับก็รอดดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องสนใจว่าวิธีการว่าอะไรแต่เอาเป็นว่าเราทำแล้วมันรอดเหมือนวิชาโหราศาสตร์นี่แหละครับ เราไม่รู้หรอกว่าเราต้องทำอะไรแต่ว่า พอจังหวะเวลามันถึงเวลาเดี๋ยวมันจะมาเองของมันอะไรแบบนี้ครับดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆกับว่าโชคช่วยนั่นแหละ โอเคประมาณนี้นะครับเริ่มต้นด้วยกัน สาธยายยืดยาวนอกเรื่องนิดนึงแต่มันจำเป็นสำหรับคุณให้รู้ไว้นะครับความรู้น่ะ มันไม่เปลืองสมองหรอกครับมันมีแต่ได้ประโยชน์พอสักวันหนึ่งอาจจะต้องใช้มันก็ได้ถูกไหม เหมือนยาดมอะครับไม่จำเป็นต้องใช้ตลอดเวลาแต่เมื่อใดที่คุณหน้ามืดตาลายปวดหัวใช่ไหมครับหรือหายใจไม่ออกคุณก็ต้องหยิบขึ้นมาดมก็เช่นฉันนั้นนั่นแหละครับ ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ย ตอนไม่มีประโยชน์ไม่มีใครสนใจหรอกครับแต่พอมีประโยชน์ปุ๊บเนี่ยเรียกหามันทันทีลองจะเป็นจะตายขาดมันไม่ได้นะครับประมาณนี้เลย ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนอริก็นี่แหละอย่างที่บอกไปว่าปล่อยวางซะทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับทำอะไรไม่ได้มากนอกจากคำว่าปล่อยวาง นะครับต่อไป คือหมายถึงเป็นตัวช่วยเบื้องต้นนะครับไป เข้า วัดวิปัสสนากรรมฐานนั่งสมาธิแต่ไม่รู้มันจะฟุ้งหรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่าแค่เข้าวัดมันก็รู้สึกดีแล้วแหละ เพราะว่าวัดเนี่ยมันปลีกวิเวกไปวัดที่เงียบๆนะครับอย่าไปวัดที่แบบคนพลุกพล่านนะเพราะไม่งั้นคุณก็สติแตกเหมือนเดิมนะครับต่อไปดาวพฤหัสบดีนะครับ อยู่1ปีนับตั้งแต่วันที่7เมษายน65นับไป1ปีก็คือประมาณถึงกลางปีหน้านู่นแหละนะครับถึงจะออกเนาะดังนั้นเนี่ย ก็หมายถึงว่าได้ตำแหน่งเกษตรก็จะเข้มแข็งมั่นคงเป็นปึกแผ่นของดาวพฤหัสบดีส่งผลให้ดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงแต่มันอยู่ในเรือนมรณะ คุณคนราศีสิงห์เนี่ย มีศึกหนักคล้ายๆกับคนเมถุนเลยครับ เมถุนก็จะได้2เจ้าเรือนที่เป็นดาวใหญ่ด้วยนะครับที่ทำลายคุณก็เหมือนกันเป็นดาวใหญ่2ดวงที่ทำลายคุณเหมือนกันคือดาวเสาร์กับดาวพฤหัสดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้ทั้งโทษและคุณประโยชน์อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกยังไงนี่ก็เหมือนกัน หมายความว่า คือดาวร้ายที่ได้ตำแหน่งหรือดาวดีแล้วตก ภพร้ายแล้วได้ตำแหน่งเนี่ยถือว่ารอดนะครับแต่เราแค่เหนื่อย ที่จะต้องแก้หน่อยจะต้องวิ่งเต้นหน่อยจะต้องทำหน่อยแต่สุดท้ายมันก็รอดเอาเป็นว่า มันดีแบบเสียๆแล้วกันมันเป็นทุกขลาภ นะครับเหมือนกับแบบ เราต้องเหนื่อยก่อนแล้วเราถึงได้ลาภอ่ะเอาแต่ก็โอเค ก็ดีกว่าทำแล้วมันไม่ได้จริงไหม คือคนเราอ่ะมี3ประเภทครับทำแล้วได้ดี ทำแล้ว ไม่ได้ดี แล้วก็ทำไม่ดีแล้วก็ไม่ได้ดีด้วย ดังนั้นเนี่ยไม่ทำอ่ะไม่ทำแล้วก็ไม่ได้ด้วยมันจะมี3ประเภทเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นประเภทกลางก็คือ มันไม่ค่อยดีแต่ทำแล้วมันได้ก็ถือว่าโอเค ทีนี้ ดาวพฤหัสบดีในเรือนมรณะเนี่ยมันหมายถึงว่า ใครเจ็บใครได้ป่วยรักษาจะหายแต่คำว่ารักษาหายไม่ได้แปลว่ามันจะหายหมดจากโรค โรคต่างๆเหล่านั้นได้นะครับมันหมายความว่ามันอาจจะค่อยๆเยียวยาฟื้นฟูไปเรื่อยๆเพราะอย่าลืมว่าดาวมรณะเนี่ยมรณะแปลว่าความยาวนาน จำไว้เลยก็หมายถึงว่ามรดกอ่ะคือแบบ อ่ะปู่ย่าส่งต่อให้พ่อให้แม่พ่อแม่ส่งต่อให้ลูกให้หลานอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นเจนไปเรื่อยนี่คือความยาวนานเข้าใจไหมครับ มันคือการรับช่วงด้วยต่อเนื่องด้วยมรณะจึงหมายถึงการเปลี่ยนแปลงการแปรสภาพ การเปลี่ยนเจ้าของอะไรแบบนี้ครับคือมีการเปลี่ยนแปลงพูดง่ายๆเนาะประมาณนี้จีดาวพฤหัสบดีมาจากเดือนปุตตะใช่ไหมครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปดาวราหู ปีครึ่ง ย้ายมาวันที่30มีนาคม65นับไปปีครึ่งอยู่ในเรือนสุภะ มาจากปัตตานิสุภะก็โอเค แต่งงานนะครับแต่จงจำไว้ว่า คือโชคร้ายนิดนึงตรงที่ว่า คนราศีสิงห์เนี่ยดาวคู่เนาะเป็นดาวราหูคุณต้องดูก่อนว่ามีข้อแม้สำหรับคนราศีสิงห์ ดาวคู่เป็นดาวราหูไม่ถูกกับดาวดวงไหนเลยยกเว้นดาวเสาร์ดังนั้นใครที่มีดาวกุมในราศีเมษนะครับ ดาวราหูจรมาเจอเนี่ย ไม่ได้เลย แต่งไม่ได้ปีครึ่งนี้แต่งไม่ได้ ราศีตุลก็ไม่ได้ มีดาวดวงไหนอยู่ไม่ได้ยกเว้นดาวเสาร์นะครับดวงเดียวนะดาวเสาร์กุมนี่ดาวเสาร์กุมนี่ ได้ดาวเสาร์ต้องอยู่ในตำแหน่งเมษหรือว่าตุลหรือไม่มีในเมษและตุล ถึงจะรอดถึงจะทำได้ถึงจะแต่งได้นะครับสำหรับคนเหล่านี้เพราะว่า ดาวราหูเจอกับอาทิตย์ผู้ชายโดนครับ เพศภัย หมายถึงแต่งแล้วมักจะมีเพศมีภัยมีอาจจะเป็นมือที่สามอ่ะง่ายสุด เก็ตง่ายๆเลยคือมือที่สามเพราะว่าดาวราหูคืออาทิตย์กับราหูน่ะเมื่อเจอกันเมื่อไหร่มันหมายถึงสุริยคราสในดวงชะตามันหมายถึงการบังกันหมายถึงการลับลวงพราง ไม่ดี ประมาณนี้นะครับ ส่วน ดาวจันทร์ก็เช่นเดียวกันผู้หญิงโดนเลยครับแล้ว หนักด้วยสำหรับผู้หญิงนะ ประมาณนี้ก่อนนะครับต่อไปดาวมฤตยูนะครับอยู่ในราศี พฤษภ7ปีต่อไปเนี่ยวันที่7เดือน7 7ปีเนี่ยอาถรรพ์หรือเปล่าไม่รู้รอดู เข้าเรือนกัมมะก็ไม่ได้ร้ายมากอยู่ในเรือนสุภะก็ไม่ร้ายสุกัมมะก็ไม่ร้ายอย่างอีก7ปีข้างหน้าลาภะก็ไม่ได้แย่ดังนั้นเนี่ยดาวมฤตยูไม่ได้สร้างความปั่นป่วนให้กับคนราศีสิงห์สักเท่าไหร่หรอกครับแต่มีผลกระทบแต่ไม่ได้เลวร้ายมากมายเพราะมันไม่ได้อยู่ในเรือนอริมรณะวินาศโอเคนะครับ ทีนี้ดาวมฤตยูในเรือนกัมมะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันกรรมเยอะอย่างเช่น หงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวนเพราะเนื่องจากมฤตยูเนี่ย มันคืออะไรครับวงกลม หมุนไปเรื่อยมันหมายความว่าอะไร ดาวมฤตยูคือธาตุลมครับเปลี่ยนแปลง จำไว้ว่าดาวธาตุลมคือการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารดาวมฤตยูดาวราหูนะครับ3ดวงเนี้ยแม้กระทั่งดาวเกตเหมือนกันนะครับก็เป็นดาวธาตุลม ดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเราจะเบื่อเราจะ เซ็งนะครับเราจะเบื่อหน่ายทุกอย่างแต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงบ่อยมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเจอแต่เรื่องใหม่ๆสดชื่นเฟรช แล้วก็เจอแต่เรื่องที่มัน ใหม่ๆอาจจะเป็นเรื่องที่ดีขึ้นเพราะเราเจอแต่เรื่องเก่าๆที่มันไม่ดีใช่ไหมครับอะไรประมาณนี้ได้ทีนี้ดาวมฤตยูคืออาเพศอยู่ในเรือนการงาน หมายถึงเปลี่ยนงานตกงานย้ายงานเจอ3อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือคุณอาจจะเหมารวมเจอหมดเลยก็ได้ เพราะอะไร มีคนราศี ตุลครับ ไม่ใช่ขอโทษมีดาว อะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ มฤตยูในราศีเมษณขณะนี้ใช่ไหมแล้วอยู่ในเรือนกัมมะของเขากรกฎจำได้ละ คนลัคนากรกฎเนี่ยมาปรึกษาส่วนตัวอันนี้เล่าให้ฟังนะ มีดาวมฤตยูเข้าเรือนการงาน อาจารย์ หนูอ่ะ10 ปีนี้เปลี่ยนงานมาแล้ว10 งานพูดง่ายๆว่าตกเฉลี่ยปีละ1งาน ถ้าคุณลองคิดดูนะว่าการเปลี่ยนงาน ตกเฉลี่ยนะบางทีอาจจะไม่ถึงปีก็ได้ ปีหนึ่งต้องย้าย1ทีคุณคิดดูว่า10 งานมันหนักหนาสากันแค่ไหนเพราะว่าอะไร จริงอยู่ว่า1ปีมันก็ดูเหมือนเยอะนะแต่มันเปลี่ยนทุกปีเลยอ่ะมันไม่ใช่แบบ5 ปีแล้วเปลี่ยนครั้งหนึ่งมันไม่ใช่ใช่ไหมอะไรแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ไหวอ่ะ คุณก็ต้องระวังให้ดีนะครับโดยเฉพาะดาว มฤตยูเนี่ยไปเจอกับดาวบาปประเคราะห์เล็งกันกุมกันอย่างเงี้ยครับเนี่ยใครมีดาวอังคารในราศีพฤษภเนี่ยครับ และดาวมฤตยูไปทับเนี่ยดวงเมืองกำลังจะเป็นแบบนี้เลยจะต้องเกิดเรื่องแน่ๆนะครับมฤตยูกุมลัคนาดวงเมืองไทยในราศีเมษณขณะนี้พอย้ายมานี่เจอตนุรักษ์อีกอ่ะไม่จบนะครับเจอไปอีก7 ปีนะครับบอกเลย เศรษฐกิจเราก็ บ้านเราก็ นะคือเราก็ต้องรักษาสายไปอีก7 ปีแต่ถามว่ามันดีขึ้นนิดนึงเพราะเนื่องจากว่าออกจาก เกณฑ์ลัคนาละนะครับก็ถือว่าโอเคถือว่าไม่ร้ายมากไปเกินกว่าคำว่าโควิดแล้วล่ะครับเข้าใจไหม มันน้อยกว่าคำว่าโควิดแล้ว ประมาณนี้นะครับอาจจะฟื้นฟูระดับหนึ่งแต่ยังมีเรื่องอยู่ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ก็ เอาประมาณนี้ก่อนทีนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่กับดาวเสาร์เจาะลึกนะครับดาวเสาร์ในเรือนอริเนี่ยตามจริงพูดไปแล้วเยอะแล้วเมื่อกี้นะครับดาวเสาร์ในเรือนอริเนี่ยก็ปล่อยวางให้มากแล้วจะเกิดผล ต่อไปดาวพฤหัสบดีเนี่ยอันนี้เราจะมาเจาะลึกทีนี้ดาวพฤหัสบดีในเรือนมรณะ ก็รักษาหายทุกอย่างแล้วมาจากเรือนปุตตะยังไม่ได้พูดถึงปุตตะคือสิ่งใหม่พอลงมรณะแปลว่าอะไรครับ การลงทุนจะเกิดความเสียหายถ้าไม่ใช้ความรู้พูดง่ายว่าดาวพฤหัสบดีมีความรู้ มีสติมีปัญญาดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช้สติปัญญาในการลงทุน มรณะทันทีหมายถึงความเสียหายเกิดขึ้นทันทีคุณไม่ต้องห่วง ลง ร้อยหมดร้อยลงล้านหมดล้านจำไว้เลยว่าเทหมดหน้าตักก็หมดหน้าตักนั่นแหละครับ ดังนั้นเนี่ย มีคำพูดหนึ่งที่เขาพูดมาดีมากผมชอบมาก การลงทุนโดยมีความรู้เป็นการลงทุนอย่างแท้จริงการลงทุนแบบไม่มีความรู้หรือไม่ได้ใช้ความรู้เนี่ยคือการพนันครับ ต่อให้เราลงทุนที่แบบ กองทุนต่างๆเนี่ยที่มันต้องใช้ความคิดแต่ว่าเราไม่มีความรู้ครับ กระโดดเข้าไปก็ซื้อเลยทันทีสุดท้ายก็พังมันก็คือ นั่นแหละครับมรณะไปตามชื่อเนาะมันก็หมายความว่า มันไม่ได้ผล ดังนั้นเนี่ยคิดมีความรู้คืออย่าทำในสิ่งที่ไม่รู้เอาพูดง่าย นะครับสรุปให้ง่ายๆคือ ถ้าไม่รู้เรื่อง ถ้าไม่เข้าใจ ถ้าไม่เคยทำ ถ้าไม่มีใครคอยชี้แนะ ในสิ่งนั้นๆที่คุณกำลังจะเริ่มทำ ไม่ต้องทำ นะครับเพราะไม่งั้นคุณจะมรณะ ไม่ได้หมายถึงตายนะแต่หมายถึงคุณจะเสียหายนะครับตามชื่อโอเค แต่ถ้าคุณใช้ความรู้คุณจัดการได้ทุกอย่างปัญหานั้นจะ เกิดขึ้นแต่คุณจะแก้ไขและหมดไปจำไว้ว่ายังไงก็ต้องเกิดเพราะดวงดาวมันบอกว่ามันต้องเกิด คือเรื่องจะเกิดนะครับตามวิชาโหราศาสตร์เนี่ยใครไม่รู้ดวงจะเป็นไปตามดวงแต่ใครรู้ดวงเหตุจะเกิดตามนั้นร้ายก็บอกว่าร้ายดีก็บอกว่าดีแต่จะดีหรือร้ายจริงๆนั้นอยู่ที่ตัวคุณครับ ในเมื่อมันร้ายมาคุณก็ต้องต้านรับและตั้งรับ กับปัญหาสิ่งนั้นถ้าคุณไฟมันชนะคุณก็ได้ข้อดีกลายเป็นว่า ก็ดีไป แต่ถ้าคุณสู้ไม่ได้คุณไม่มีความรู้คุณอ่อนแอก็ต้องจบไป ก็คือพังใช่ไหมครับคุณอย่าลืมนะว่าดาวเสาร์ยังมากระตุ้นอริตลอดเวลามันผลิตอริตลอดเวลามาตั้งปีครึ่งละดังนั้นเนี่ย อีก1ปีเนี่ยมันก็จะผลิตอริขึ้นมาเรื่อยๆอริปัญหาอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บและหนี้สินรวมถึงคดีความด้วยนะครับและแต่ว่ามันจะไปสัมพันธ์กับดาวดวงไหนนะครับ เนี่ยดาวเริ่มไหลลงมาละ นะครับทีนี้พอพฤหัสบดีมาเป็นเกษตรบ้างในเรือนมรณะนี่ไง ทั้งอริทั้งมรณะนั่นแหละแต่ไม่ต้องตกใจมันแก้ไขได้เดี๋ยวจะบอกในเกณฑ์ดาวอีกครั้งหนึ่งทีนี้ ดาวพฤหัสบดียังหมายถึงผู้ใหญ่ระวังนะครับผู้ใหญ่จะ ป่วยนะครับเจ็บป่วยได้แต่รักษาหายได้นะทุกอย่างเนาะไปปรึกษาแพทย์ไปพบแพทย์ให้ทัน ปุตตะยังหมายถึงบุตรหลานนำความเสียหายมาสู่พัดพรากจากไกลบางทีแบบไปเรียนต่อต่างประเทศเรียนต่อต่างถิ่นก็ได้นะครับได้พัดพรากจากลูกหลานนะครับต่อไปเดี๋ยวบริวารจากเข้าเข้าออกออกต่อไปสุภะคือดาวราหูเนี่ย มาจากเนินปัตตานีก็อย่างที่บอกไปว่าแต่งงานแล้วแต่งไม่ได้ ในช่วงในสำหรับคนที่มีดาวร้ายอยู่แล้วก็คือคนที่แต่งได้เฉพาะคนที่แต่งได้คือดาวราหูอยู่ดวงเดียวในราศีเมษในพื้นดวงนะต้องไม่มีดาวดวงไหนในราศีเมษและไม่มีดาวดวงไหนในราศีตุลนี่คือผู้ที่แต่งได้กับอีกประเภทหนึ่งคือมีดาวเสาร์อยู่ในราศีเมษกับมีดาวเสาร์อยู่ในราศีตุลอันนี้ทำได้นะครับนอกนั้นไม่ได้เพราะเป็นคู่มิตรเขาถือว่าอยู่ด้วยกันได้ทีนี้ดาว มฤตยูในเรือนกรรมะเป็นงานย้ายงานตกงานอย่างที่บอกไปเนาะก็ไม่มีอะไรมากตามนั้นทีนี้เรามาดูเกณฑ์ดาวดาวเสาร์โยกกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยอริโยกกับมรณะปกติดาวสองดวงนี้เป็นคู่พาคู่โจรหมายถึงการขัดแย้งกันดังนั้นเนี่ยอริมรณะแก้ไขได้ไม่ต้องห่วงอริปัญหาอุปสรรคตายไปแต่ มันจะต้องเกิดการขัดแย้งก่อนหมายความว่าอย่างเช่น คุณต้องเจอปัญหาใหญ่โตใหญ่หลวงแต่คุณจะแก้ได้แปลว่ายังไงคุณก็ต้องปวดหัวปวดเศียรเป็นเกล้าต้องตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมกับปัญหานั้นแต่อย่างน้อยก็แก้ไขได้อย่างน้อยมันทำให้เราขัดใจขัดเคือง ขุ่นข้องหมองใจอะไรแบบนี้ครับอย่างเช่นการเป็นคดีความเจอคดีความแต่สุดท้ายก็รอดก็คือขึ้นลงขึ้นศาลสุดท้าย ไปฟ้องกันไปสู้กันไปปะกันสุดท้ายก็ชนะอย่างเงี้ยครับแต่มันไม่วายที่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลเข้าใจหรือยังอย่างเงี้ยครับไอ้ยกตัวอย่างนะไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าอริโยคมรณะมันก็เป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันเพราะดาวพฤหัสเนี่ย เห็นไหมครับและเป็นดาวการขัดแย้งหมายถึงการสู้คดีความด้วยนะคดีความคือคนสองคนที่มีคนหนึ่งฟ้องคนหนึ่งคนหนึ่งเป็นโจทก์คนหนึ่งเป็นจำเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นก็ฟ้องกันดังนั้นเนี่ยมันก็คือคู่ขัดแย้งตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสโยกกับดาวมฤตยูนะครับดาวมฤตยูไม่ถูกกับดาวดวงไหน ถูกที่สุดเอาแบบเลือกมาหนึ่งดาวต้องมีหนึ่งดาวก็คือดาวพฤหัส ถือว่าโชคดีหน่อยก็กลายเป็นว่ามรณะโยกกรรมะแปลว่าเป็นงานย้ายงานตกงานแต่สุดท้ายก็จะ แก้ไขได้ถ้าเรามีการบริหารจัดการที่ดี นะครับบริหารจัดการที่ดีแล้วเหมือนกับป่วยแล้วเจอแพทย์ก็จะหาย ดังนั้นถ้าการจัดการการวางแผนดี มรณะทุกอย่างก็จะแก้ไขได้นะครับปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน กรรมะตรีโกณถึงดาวอริ อุปสรรคปัญหาเรื่องของปัจจุบันกรรมหรือเรื่องของการงานแต่สุดท้ายจะดีเพราะเนื่องจากว่าเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีปกติเขาไม่ถูกกันนะไอ้ดาวเสาร์กับมฤตยูเนี่ย แบบเอาเป็นว่าถ้าเรามีการวางแผนมีการ วางแผนล่วงหน้านะอย่าไปวางแผนทีหลังนะ วางแผนทีหลังอาจจะรอดก็ได้แต่มันไม่ 100% นะครับวางแผนล่วงหน้าถึงจะมีเกณฑ์ได้99เลยนะครับแล้วก็มีลักษณะของการที่มีสติให้มากครับปล่อยวางให้มากอย่ายึดติดกับความทุกข์ให้มากและตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นลักษณะที่เสีย ก็คือสุภะเบียนกับอริปัญหาอุปสรรคกับผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยในบ้าน ผู้ใหญ่ในบ้านจะเจ็บป่วยกับ ผู้ใหญ่ในที่ทำงานจะเป็นปรปักษ์ศัตรูกับตัวเราหรือสร้างปัญหาให้เราทำให้เราน่ะต้องแก้ไขวิ่งเต้นกับปัญหากับผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ได้ด้วยยังไงก็พยายาม เป็นทั้งคู่มิตรและคู่ศัตรูด้วยในตัวหมายความว่าบางทีแรกๆเป็นมิตรแต่คบไปคบมาเป็นศัตรูได้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดได้อย่างเงี้ยครับก็พยายาม สอดส่องดูแลดีๆแล้วก็พยายามหาทางหนีที่ไล่นะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดเนี่ยคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ